สังเวียนติ
ไกล ผมดูผมดูผมดู
นี่นะครับ การพ่อน้ำมันลำใหญ่ใบเขียว อันนี้เกียร์แย้มจะพาไปหยังก่อนครับเนี่ยครับ
พามาเบิ่งอั่นเพิ่นสวนเกษตรค่ะ อยู่ทางบ้านทางขวาง
สวนเกษตรบ้านทั้งขวาง
จ้า
ตำบลหยังก่อนครับ ตำบล
ตำบลทางขวางนี่แหละค่ะอำเภอแวงน้อย
ไม่แม่นตำบลท่าวัดเด้
เนาะ
ตำบลท่าขวางกับตำบลท่าวัด
ตำบลทางขวางด้วยเนาะ
อ่าเด้อครับมื้อนี้เจแย้มสิพาเบิ่งนะครับ เขตบ้านทางขวางตำบลทางขวางอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้เจแย้มเขาก็สิพามาชม เกษตรไร่สวนผสมผสาน กับการปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพืชไร่ปลูกต้นไม้ต้นไร่ต้นหญ้า
แล้วกับเพิ่นก็สิปลูกต้นไม้แล้วก็สิเลี้ยงปูพร้อม
อื้อหือเจ้าคือว่าหันมาเลี้ยงปูคือจังข้าเจ้าเจ้าคือเลี้ยงแต่เด็กแท้
อันปูเนี่ยมันนั่นยามมันบ่ค่อยเห็นแหม
เด็กเด็กนะ
แต่ว่าเด็กนี่คันต้องการมันก็มาโลดนะเออมันก็เห็นโลด
เห็นโลดติโอ้ ยเป็นคักเป็นเนี่ยมันเอื้อนจากพ่อเดี๋ยวพ่อโลดติเด็กอ่ะ
อืม
ไอ้ปู่เอื้อนมามาเอื้อนจังซี่กับบ่มา
เออจังซี่ก็บ่มา
เห็นแต่เด็กเนี่ยแค่ตบขาเถื่อๆ
แม่น แม่น
ไอ้โอ้ยเลี้ยงสิมัน
มันต้องอยู่ในฝุ่น
มันใหญ่โพด
เฮ็ดบ่อปูนไว้ไว้ถ้าเอาขึ้นมาอยู่เวลา เวลาเขาออกลูกสิเฮ็ดบ่อปูนไว้
บัดนี้เฮาบ่ได้ยากกับการนั่นว่ามันลอกคราบลอกหยังนี่เฮาบ่ได้ยากเลยแม่นบ่คันเฮ็ดจังซี่
บ่บ่อดินนี่สิบ่ได้ยากเลย
อืม
คาบของมันมันก็ไปเป็นเยื่อเยื่อหุ้มเซลล์ในการของมันกินของมันเองต่างหาก
ที่เป็น
มัน
เด้
ธาตุของเขา
ก็กินของมันอยู่แต่ว่าพอพออั่นพอมันลอกคราบปั๊บแม่นบ่ตัวนิ่ม มันสิเป็นตัวนิ่มแม่นบ่
แม่น ครับ
บัดนี้ตัวแก่เนี่ยมันสิ
ส่วนมากที่ที่ลอกคราบ
ไปกินบ่ซั่นนี่มันสิกินกันบ่
บ่กิน
เนี่ยเฮาสิ ถ้าลอกคราบเฮาสิเห็นเพิ่นขึ้นมาอยู่เพิ่นสิขึ้นมาตากแดด
มันสิไปกินกันกับตัวนิ่ม ติให้มันแห้งว่าติ
ตากแดดแม่นสิเห็นเฮ็ดนิ่งๆคือปูตายนี่แหม
อืม
คันปูลอกคราบเฮาสิเห็นขึ้นมาโลดเพิ่นสิเพิ่นสิแอบขึ้นมาของเพิ่นมาอยู่คุมคุมดอกสิบ่ให้ตัวอื่นเห็น เพราะว่าเขาสิหนีบแหม
อืมก็นี่ราคาก็เลยว่าหม้องนี้แท้แต่ว่าคันเฮ็ดบ่ดีจั่งซี้นี่สิบ่มีปัญหาในกับการลอกคราบ
แม่น แม่นโอกาสรอดมันสิหลายกว่าบ่
คันจั่งซี้มันก็ส่ำบ่ธรรมชาติแหล้วคันเฮ็ดจั่งซี้คันบ่ปูนเรามันก็จั่งว่าแหล้วอันนี้มัน
บัดนี้เวลาเก็บเนี่ยเราต้องกลนบ่
เวลาเก็บหมายถึงว่าถ้ามันหลายเนาะ
แม่น
ถ้ามันหลายช่วงหน้าฝนนี่เราสิเอาอาหารวางเขาก็สิขึ้น
รอมันโลด
เขาขึ้นกินเด้
เขาสิขึ้นมากิน
เต็มเลยล่ะขึ้นกินเต็มเลยหนานี่เขาบ่ค่อยขึ้นเขาวานให้ก็สิขึ้นเต้าปูน้อยขึ้นมากิน
อืม จ้ะ แต่ว่าก็เป็นตานั่นเด้เนาะใต้พื้นที่หลายปานใดนี่หือ
พื้นที่อยู่นี่มันสิงานกว่าแน่
สองงานตี
ว่างานกว่านี่ล่ะ
สอง ตีสองงานไปโลด
สิสองงานบ่
แต่ก็ผมว่าประมาณนี่ละสองงานนี่ละ
บ่ฮอดดอกบ่ฮอด
งานกว่า
นี่แต่คันเอาแต่สานี่ก็ถึงงานงานกว่านี่แหละคันเอาแต่สานี่
กว่า
ถ้าเวลาฝนตกนี่สิขึ้นมาเต็มเลยเด้คันช่วงหน้าฝนนี่สิฮู้เขาสิฮู้ธรรมชาติเขาสิฮู้ว่าหน้าฝน มันสิขึ้นมาเต็มเนี่ย
แม่นครับ มันฮ้อนหน้าฝนมัน
มันขึ้น
เตรียมรถ
อ๋อ
คันฝนลิ้นน่ะแม่นล่ะบัดนี้เขาต้องเที่ยวไม้ยางอ้อม ถ้าเจ็บเขาเขามันสิลอยออกแหมขนาดเฮาที่ว่าล้อมไว้มันยังออกได้อยู่
แม่คืออ้อมจั่งซี้คือว่าปล่อยกบนำเหรอครับ
มันเพิ่นว่ามันกินกันพะนะ
กินอีปูอะ
แม่นกบสิกินปูน้อย มันมันเข้ามาอยู่เด้หังจับออกเบิด
อืม
โอ้
มันมันเข้ามาอยู่หัง
อืม
มันสร้างบ่ย้านติดคอมันแท้สิกินอีปูอันนี้แหม
จับออก
สิไปเฮ็ดไว้หม้องใดเนาะคัน
หึ
โอ้
ก็แบ่งโซนโลดแหล้ว
ไม่หมายถึงว่าถ้าสิเฮ็ดเฮาก็ต้องเอาใหญ่ปานนี้ก็ได้
ก็ยังว่า
เฮาเอาอันนี้เฮาเฮ็ดอยู่นะมันก็คันไปเฮ็ดอยู่นะมันก็เฮ็ดหลายได้
อันนี้คือน้ำธรรมชาติอย่างเดียวแม่นบ่คะนี่
แม่น แม่นธรรมชาติอย่างเดียว แล้วก็เฮาคิดว่าเฮ็ดเฮ็ดนี่สาว่าคันน้ำเบิดเฮาสูบน้ำจากสามาใส่ไว้
อะไปสอนเราใกล้ๆ
อืม
สูบสูบสูบน้ำจากสามาใส่
อากาศหนาวอะไรเนาะ
นี่นี่จังน้อยก็สิได้สูบใส่นี่แล้วนี่น้ำเริ่มสิแห้งแล้ว
โอ้ยอยากอายท่านผู้ชมพู้นล่ะเดี๋ยวนี้
มันผู้ชมใส่ดิผู้ชมมานำกัน
นี่ผู้ชมสองคนนี่ล่ะ
ท่านผู้ชม
กระสอเราไปเนาะอยากได้ความรู้ไหม
บัดนี้อั่น บัด บัดนี้เนี่ย สมมุติว่ากรณีว่าเป็นน้ำบาดาลเนี่ย มันปล่อยลงเลยได้บ่เนี่ยค่ะ
น้ำบาดาลนี่มันบ่อยากดีปานใด
ต้องพัก
เราต้องพักไว้
พักก่อนสามมื้อ
เราพักก่อน
น้ำบาดาลนี่คือว่าผมบอกเลยมันติดคอลิ้น
มันมันสิเป็นคล้ายๆว่าถ้าเอาใส่นี่ปูมันสิ
พักสามมื้อ
มันสิตื่นอยู่น้ำบาดาลนี่เขาสิมักธรรมชาติหลายกว่า
ครับเพราะขันเจ้าสิใส่น้ำ
แต่ว่าแพนี่แพอยู่แม่นบ่คันเฮ็ดจั่งซี้
แพ้ แพ้อันคนมาเบิ่งหลายแล้วเด้เบิ่งบ่ได้เพราะว่าบ่ได้จับขึ้นมาไว้ปีนี้ล่ะสิเฮ็ดบ่อปูน
จ้า จ้า
มันอยู่ในหันแล้ว
แม่น
อยู่ใต้ต้นไม้แล้ว
เพิ่นพูนน่ะเพิ่นมาจากขอนแก่นมาเบิ่งก็มีเลยบอกว่าให้ไปเบิ่งไปเบิ่งบ่อที่ไกลๆกว่านี้บ่อนี่มันโดนนี่มันเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่อปูนไว้มันบ่
อืม
เขาปล่อยแบบธรรมชาติ
เห็น แม่นเฮาปล่อยแบบ
คือว่าให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ
ตอนแรกเขาขุดเอาติเนี่ยค่ะ เขา
แม่นขุด เพิ่นบ่มักน้ำเลิกเด้
จ้า
เพิ่นมักน้ำส่ำนี้แหละเครื่องเครื่องแข้งเฮานี่ล่ะ
คือเขาก็ขุดส่ำนี้แหละว่าติส่ำ
แม่น
นั่นนี่ว่าติ
แม่นคนบางคนมาเห็นเพิ่นว่าแม่นเป็นสามันบ่แม่นเฮาขุดลงตื้นๆ
หัวขน้ำท่วมก็เป็นสาอีหลีแหล้ว
แล้วก็ให้ให้ให้มีชานแบบนี้นำเพื่อว่าเวลานั้นเพิ่นสิได้ขึ้นเล่นให้ให้มีชานบ่ต้องว่าให้เป็นน้ำเบิดแหม
อืม
ยามฝนเนี่ยสิขึ้นมาไต่เต็มนี่แหละ
อืม
เอา เอาโครงไก่ให้กินก็กินดีดีๆเด้แต่กี้เฮาต้ม
โครงไก่นี่เฮ็ดจั่งใดต้ม
เอาต้มแล้วบัดนี้มาเสียบใส่ไม้เสียบใส่ไม้ลงน้ำกะว่าเฮาเสียบใส่ไว้ <coughs> เฮาลักมาเบิ่งนี่เบิดเงียบเงียบข้าวเดียว เอาลองเอาไม้กินเบิ่งเพิ่นว่ามันกินโครงไก่เฮาก็เอาไม้เบิ่งหมูปลาตายปลาตายสิเฮาบ่เฮ็ดกินเฮาก็มาลงข้าวเดียวก็เบิดเพิ่นกินแบบนั้น
อืมโอ้เดี๋ยวอันปูนาแม่นบ่นี่อยู่ในนี่
มันเป็นปูปูพันธุ์ปูพันธุ์พระเทพเด้ฮะเอามาลงไง
หรือว่า โอ้เป็นปูพันธุ์พระเทพ
โอ้พระเทียบพระเทียบ
ปูพันธุ์พระเทพ
อยู่
พระเทียบบ่ให้ดอกคันปูนาให้ให้กัดกัน พระเทียบนี่นิสัยนิสัยพระเทียบ
เอาปูพันธุ์พระเทพตัวใหญ่
ที่บ่กัดกันเด้
ตัวใหญ่เลยล่ะฮะเอามาลงที่แรกน่ะ
คันหน้าบ้านเฮาเนี่ยกัดกันมีเท่านั้น
บ่คืนบ่คืนเลยคันย้ำหน้าฝนนี่มาเบิ่งเต็มเลยหน้านี่บ่คืน
มันเป็นตัวน้อย ที่
เบิ่งก็ได้เบิ่งแต่น้ำซื่อๆบ่เห็นโต
อืม
คันมาหน้าถ้ามาหน้าฝน
นี่อึ๊ะโอ้ยเก่งแต่เปาะ
เห็นบ่
อาหารบ้านนั่นสิขึ้นกินดีอยู่หน้าฝน
โอ้อันนี้ใช้พระเทียบถือเขากัดแล้วเนี่ยอันนี้ เออเออ
อืม
เอาพระเทียบกับปูหน้าบ้านเขามันคือกันบ่แม่
มันมันคือการอยู่ในปูนาบ้านเฮามันโตน้อยกว่า
แต่นี่ผมว่าปูหน้าบ้านเขาด้วยขันนี้ใช้นักเลงจังสินี่เขากัดจน
ปูปูบ้านเฮามันสิโตน้อยกว่า
บอกมันกัดกันกับเขานี่นี่นิสัยนักเลงนี่คือ อันนี้นี่ได้บอกเลยครับกันปลูกสายของ
ท่านจอกกะหลายเนาะ
<laughs> อันนี้ปูบ้านเขาด้วยครับด้วยนี่สายนักเลงด้วยนี่คือว่านี่แขนขาด่วนขาดขาดเกิดเหมือนแหละเขากัดสายนักเลง
กัดกัน
บอกเลยสายสายบ้าน
พาไปหาหมอ
<laughs> อันนี้เป็นสายบ้านเขาด้วยครับเนี่ยเด้อ
บ้านเฮาสิเลี้ยงเป็นบ่อหลายๆนี่
คือว่ามัน
ไปหลายไป
มันกัดกัน มันหนีบ หาความประสบ
อัน
ประสบความสำเร็จยากคันปูบ้านของเขาเนี่ย
มันเป็นบ่อผักบ่อหยังนะถ้าแม่เบียดเข้าแม่
มันอยากหนีบกันหลาย
นี่แหละต้นยางก็ได้ต้นต้นพะยูงนี่เหลือหน่อยแล้วผู้พวกของเขา
อันปลูกเนี่ยเอาพันธุ์มันมาแต่ใส่ไป
เอามา เอาพันธุ์มาจากอุดร
เม็ดมันบ่ครับ
แมน
เอาอัน
ต้นพันธุ์มันนี่ต้นบักใหญ่เด้สามคนกอดกับบ่หุ่มต้นแม่พันธุ์มันนี่
อันเอาแบบอันตอนเวลาปลูกกันปลูกจังไดครับบัดนี้ครับ
เวลาปลูกเฮาอั่นเฮาเอาแช่น้ำก่อนสองคืน แล้วจังเอามา
ตัวละสิบบาท
จังเอามาอั่น
อืม
คลุมไว้ให้มันเกิดหนออันนี้เกิดหนอแล้วเราก็จังเอาใส่ถุงดำ
อืมดินได้ไหมดินดินจังไดดินเขาปลูกเองคือจังไดครับ
ดินดินธรรมดาเฮาอั่นเพิ่นแก่อั่นรถละสองร้อยนี่ละ
อันโอ้
เฮาเอามาผสมแกบมาผสมฝุ่นขี้งัว
อันนี้เด้อครับนี่เด้อนี่เด้อดินเขาเจ้าปลูกเด้อครับนี่เด้อ มาหมักเข้ากันเด้อใบไม้เด้อผู้ใดอยากได้ดินดีครับ นี่หมักเข้าไปนี่
มาแม่เบียดมาแม่เบียด
ระยะการย่อยสลายก็สิอยู่ประมาณวังสามเดือนนี่เด้อคันว่าใบไม้เด้อคันว่าเฟียงนี่เฟียงนี่สิอยู่สาม
บาท
สามเดือนกว่า
สิบบาทบัดนี้ก็มีแต่ผู้ไทยเก่าเฮามาเอาก็เลยเอาตัวละสิบบาท
อืม อืมบัดที
สิบบาทคือเก่านั่นล่ะ
พะยุงอันนี้อิหยังเบียเนี่ย
แม่น ต้นพะยุงเบี้ยพะยุงน่ะ
พะยุงนี่ก็เฮ็ดสไตล์เดียวกันบ่ครับ
แม่นคือกันพะยุงอยู่ไสมีผู้เพราะว่า
เจ้าเอาว่าเขาเสือมาให้
อยู่ไส
<laughs> ผมอยู่ละเอียดผมเล่าว
หลายคักบ่
ครับหลาย
เดี๋ยวนี้ยังบ่
ยังอยู่ครับ ดอกไอ้ใบไอ้หมากมันแดง
แม่นน้อยๆแปะๆพะยุงนี่สิเพาะยากก็ยางนะสิบ่ค่อย
ๆแม่นครับ เพราะผมมัน มันต้องทาแดดแล้วมันต้องเขาต้องตำมันไหมครับ
แข็ง มันละตำ
เพราะผมมันอยู่หันผมก็ตำแล้วผมมันเอาลงกันตั้นไว้ไหม
เกิดดีบ่
สี่ค่ะ
มันไม่ปลูกหัวตะไปเอามาบางเดือนบางไหนนี่ไหม้
โอ
บัดนี้ผมมัน ผมไปเอาแล้วผมย่านเขาเจ้าว่าผมผีบ้าผม
บ่
ผมไปเอาอยู่ผมไปเอาอยู่ของเขาเจ้าไหม
เป็นลักษณะที่ว่า
ปลูกใส่คู่ใหม่เลย
เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดเพิ่นก็บอกว่าเอ้าคือเฮ็ดอีหยัง
แม่นบ่แม่
บ้านเฮาบ่ค่อยเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นว่าเป็นบ้าบ่
เพิ่นก็อยากว่าเนี่ยอยู่เพิ่นทังบ่ว่าให้เฮารู้จักดอกเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นหน้าเพิ่นเฮาก็รู้เพราะว่าเฮาเฮาเฮาก็เฮ็ดนี่ล่ะปีที่สาม
เอาปลูกไปแล้วใส่คูแล้ว
ครับผมปีที่สามเนี่ยผมก็ว่ามันสำประสบความสำเร็จแล้วล่ะนะ
คิดว่าอยู่เพราะว่าแต่กี้ได้ขายแตาหน้าฝน
ครับ
แล้วบัดนี้ต่อมานี่ได้ขายตลอดเด้
เอาแม่
ขายตลอด
เนี่ย
แต่เดี๋ยวนะ
เอา เรียก
โอ้ยหายอมมึงเลย
เรียกเอา
เอาเอา
สิบบาทบ่มีดอก
หาใส่ไม่ได้ดอก
ทางอื่น
คือไม่แปลกคืออยากได้อยูสะดา
หาใส่บ่ได้ดอกสิบบาท
มื้อนี้มายังครับเจ๊แย้มมายังกับมันน่ะ
มื้อนี้มันเรียกต้นไม้ค่ะ มันเรียกต้นยางนา
เชียวไปยังกับว่า
อันสิไปปลูกเพราะว่าจะกินเห็ดสามปีสี่ปีเพิ่นว่าเห็ดออกก็เลยสิเอาไปปลูกกินเห็ดค่ะ
ปลูกกินเฮ็ดบ้านเขาเนี่ย
จ้า
โอ้ อันนี้มันระยะจักเดือนแล้วครับแม่
อันนี้มันบ่ทันพอปีฮอดเดือนเมษาสิพอปีพันเบีย
อืมเพราะมันเป็น เนี่ย เจ้าเบิ่งคันเจ้าไปออกแดดสิบ่ลุบ่พุ่งเนี่ยเจ้าเนี่ยเอาแสลมเนี่ยมันเป็น คือว่ามันเขียวจั่งซี้เจ้ามันสิเป็นพืชที่ว่า
เพิ่น เพิ่น
เครื่องแดดมันจะเป็นเป็นเป็นพืชเป็นต้นไม้ที่บ่มักแสงแดดเด้ล่ะผมบอกเลยต้นน่ะจากที่ผมไปสัมผัสมันน่ะ
มันมันมัน มักน้ำอย่างน้านี่มักน้ำ
น้ำแต่บ่แม่นแดด
แม่น
แต่ขอให้เขาอยู่ในร่มแล้วก็ถูกน้ำเนี่ย เจ้าเอาแสลมผึ่งไว้ข้างเทิงเลย
ถ้ากันเรียกเอาเด้อไปเอาถุงก่อน
จ้าจ้า
นี่เห็นบ่มันอยู่ในร่มเขียวจั่งซี้คันถูกคันถูกแสงแดดแห้งเด้นี่เจ้าเชื่อบ่คันถูกแสงแดดโดยตรงนี่
เปลี่ยนแล้วอยากได้อยู่ อืมเขาก็เอายี่สิบ
ลำหยอกลำแย่น่ะสีดวงสีดาน่ะ
โอ้บอกที่ได้เยอะแล้ว เป็นหน่วยตั้งแต่ดอกตั้งแต่ที่ดินบดเป็นต้นมา
น้ำจากสามาใส่ นี่นี่จังน้อยก็สิได้สูบใส่นี่แล้วนี่ น้ำเริ่มสิแห้งแล้ว
โอ้ยอยากอายท่านผู้ชมคุณละเดี๋ยวนี้
มันผู้ชมใส่ที่ผู้ชมนะมานับกันน่ะ
นี่ผู้ชมสองคนนี่ละ
ท่านผู้ชม
กระสอเราไปเนาะอยากได้ความรู้ไหม
บัดนี้ บัด บัดนี้เนี่ย สมมุติว่ากรณีว่าเป็นน้ำบาดาลเนี่ย มันปล่อยลงเลยได้บ่เนี่ยค่ะ
น้ำบาดาลนี่มันบ่อยากดีปานใด
ต้องพัก
เราต้องพักไว้
พักก่อนสามมือ
เราพักก่อน
น้ำบาดาลนี่คือว่าผมบอกเลยมันติดคอลิ้น
มันมันสิเป็นคล้ายๆว่าถ้าเอาใส่นี่ปูมันสิ
พักสามมือ
มันสิตื่นอยู่น้ำบาดาลเขาสิมักธรรมชาติหลายกว่า
เนี่ยเพราะขันเจ้าสิใส่น้ำ
แต่ว่าแพนี่แพอยู่เป็นบ่คันเฮ็ดจังซี่
แพ แพอันคนมาเบิ่งหลายแล้วเดะเบิ่งบ่ได้เพราะว่าบ่ได้จับขึ้นมาไว้ปีนี้ล่ะสิเฮ็ดบ่อปูน
จ้า จ้า
มันอยู่ในหันแล้ว
แม่น
อยู่ใต้ต้นไม้แล้ว
เพิ่นพูนน่ะเพิ่นมาจากขอนแก่นมาเบิ่งก็มีเลยบอกว่าให้ไปเบิ่งไปเบิ่งบ่อที่ไกลๆกว่านี้บ่อนี่มันตัวนี้มันเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่อปูนไว้มัน
อืม
เขาปล่อยแบบธรรมชาติ
บ่เห็น แม่นเฮาปล่อยแบบ
คือว่าให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ
ตอนแรกเขาขุดเอาติเนี่ยค่ะเขา
แม่นขุด เพิ่นบ่มักน้ำเลิกเด้
จ้า
เพิ่นมักน้ำส่ำนี้แหละเครื่องเครื่องแข้งเฮานี่ล่ะ
คือเขาก็ขุดซ้ำนี่แหละว่าตีซ้ำ
แม่น
นั่นนี่ว่าตี
แม่นคนบางคนมาเห็นเพิ่นว่าแม่นเป็นสามันบ่แม่นเฮาขุดลงตื้นๆแล้วก็ให้ให้ให้มีชานแบบนี้นำเพื่อ
หัวขน้ำท่วมก็เป็นสาอีหลีแหล้ว
อืม
ว่าเวลานั้นเพิ่นสิได้ขึ้นเล่นให้ให้มีชานบ่ต้องว่าให้เป็นน้ำเบิดแหมยามฝนนี่สิขึ้นมาไต่เต็มนี่ล่ะ
อืม
เอา เอาโครงไก่ให้กินก็กินดีดีๆเด้แต่กี้เฮาต้ม
โครงไก่นี่เฮ็ดจั่งใดต้ม
เอาต้มแล้วบัดนี้มาเสียบใส่ไม้เสียบใส่ไม้ลงน้ำกะว่าเฮาเสียบใส่ไว้ <coughs> เฮาลักมาเบิ่งให้เบิดเงียบๆข้าวเดียว เอาลองเอาไม้กินเบิ่งเพิ่นว่ามันกินโครงไก่เฮาก็เอาไม้เบิ่งหมูปลาตายปลาตายสิเฮาบ่เฮ็ดกินเฮาก็มาลงข้าวเดียวก็เบิดเพิ่นกินแบบนั้น
อืมโอ้เดี๋ยวอันปูนาแมันบ่นี่อยู่ในนี่
มันเป็นปูปูพันธุ์ปูพันธุ์พระเทพเด้เฮาเอามาลงไง
หรือว่า ปูปูพันธุ์พระเทพ
โอ้พระเทียบพระเทียบ
ปูพันธุ์พระเทพ
อยู่
พระเทียบบ่ให้ดอกคันปูนาให้ให้กัดกัน พระเทียบนี่นิสัยนิสัยพระเทียบ
เอาปูพันธุ์พระเทพตัวใหญ่
สิบ่กัดกันเด้
ตัวใหญ่เลยล่ะเฮาเอามาลงที่แรกน่ะ
คันหน้าบ้านเฮาเนี่ยกัดกันมีเท่านั้น
บ่คืนบ่คืนเลยคันยามหน้าฝนนี่มาเบิ่งเต็มเลยหน้านี่บ่คืน
มันเป็นตัวน้อย ที่
เบิ่งก็ได้เบิ่งแต่น้ำคือบ่เห็น
อืม
คันมาหน้าถ้ามาหน้าฝน
นี่อึ๊ะโอ้ยเก่งแต่เปาะ
เห็นบ่
อาหารานเพิ่นสิขึ้นกินดีอยู่หน้าฝน
โอ้อันนี้สายพระเทพถือเขากัดแล้วเนี่ยอันนี้ เออเออเอาพระเทพกับปู่หน้าบ้านเขามันคือกันบ่แม่
มันมันคือการอยู่ในปูนาบ้านเฮามันโตน้อยกว่า
แต่นี่ผมว่าปู่หน้าบ้านเขาด้วยคันนี้ใช้นักเลงจังสินี่เขากัดจน
ปูบ้านเฮามันสิโตน้อยกว่า
บอกมันกัดกันกับเขานี่นี่นี่ใช้นักเลงนี่คือ อันนี้นี่ได้บอกเลยครับกัดปูสายของ
ท่านจองกระลายเนาะ
<laughs> อันนี้ปู่บ้านเขาด้วยครับด้วยนี่สายนักเลงด้วยนี่คือว่านี่แขนขาด่วนขาดขาดเกิดเหมือนแหละเขากัดสายนักเลง
กัดกัน
บอกเลยสายสายบ้าน
พาไปหาหมอ
<laughs> อันนี้เป็นสายบ้านเขาด้วยครับเนี่ยเด้อ
บ้านเฮาที่เลี้ยงเป็นบ่อหลายๆนี่
คือว่ามัน
ไปหลายไป
มันกัดกัน มันหนีบ หาความประสบ
อัน
ประสบความสำเร็จเนี่ยคันปูบ้านของเขาเนี่ย
มันเป็นบ่อค่ะบ่อหยัง.
มันอยากหนีบกันหลาย